หนุมานเห็นลูกไม่เชื่อก็คิดว่า <laughs> ไม่เสียทีเป็นลูกของเรา ถือยศองอาจแกล้วกล้า หนุมานยิ้มแล้วค่อยๆเอ่ยว่า ดูก่อนกุมารช้างสมรนางเบญกายมารดาเจ้าเขาบอกเจ้าว่าอย่างไรบ้างเล่า อันตัวพ่อนั้นทรงพรตเป็นฤาษีพ่อมิมุสาเจ้าดอก ลูกก็อย่าเพิ่งกริ้วโกรธไป ว่าเราไม่ใช่พ่อ อสุรผัดจึงได้ยั้งคิด จริงสิ พระมุนีรักษาพรหมจรรย์อยู่เป็นนิจที่จริงก็มิน่าจะพูดจาดูหมิ่นเรา แล้วอสุรผัดจึงเอ่ยว่า มารดาของเราเล่าให้ฟังว่า พระบิดานั้นเป็นพญาวานรผู้มีผิวผ่องอำไพไปทั้งกาย มีมาลัยกุณฑลขนเพชรและเขี้ยวแก้วสำแดงฤทธิ์หาวเป็นดาวเป็นเดือนและตะวันได้ สิ้นคำหนุมานก็ตบมือหัวเราะชอบใจ <laughs> งั้นเจ้าก็คอยดูเถิดนะลูกรัก ว่าจะเหมือนคำแม่เจ้าหรือหาไม่ แล้วหนุมานก็ทะยานขึ้นฟ้ากลายร่างกลับเป็นวานรขาวเผือก มีสี่พักแปดกรมีกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้ว อีกทั้งยังหาวเป็นดาวเป็นเดือนและตะวันส่องแสงสว่างไสวไปทั่วปฐพี